เรื่องสลดหัวทัวพอไรหนีแต่เธอนั้นหัวใจกันสิบ่ไหว คนบ้านไกลและไกล เขาเว้าใส่เฮามองน้ำตาน้องหลายที่พอบ่มีคือไทยบ้าน ทั้งสงสารมันดาเจ้างานหนักเบา บ่เคยวาง หาเงินมาจ่ายใส่บอกมีได้จมยัง ผมทำผิดกี่ครั้ง บอกเคยว่าให้ใจคม ผมสิเป็นคนดีต่อไปใจเชิญ ผมสิยืนให้ได้เป็นเสาหลักน้อยแม่ เป็นจังได้ก็แล้วแต่อนาคตข้างหน้า ลูกสายเจ้า สิบ่ลืมเออ นี่น้อง อาภิพัฒน์ครับ
ว่าจังใดน้องณัฐพล
น่าจะพุ่นสงสารแม่เฮาหลายหลายครับ ต้องมาตกละกรรมลำบาก เนี่ยบ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดเฮ็ดงานตั้งแต่เช้าเท่าค่ำแม่เฮาคือสิเมื่อยเนาะอายเนาะ
ไอ้ก็สงสารแม่คือกันแต่ว่าเจ้าก็บ่ต้องคิดอย่างไรตอนนี้เฮามีหน้าที่ตั้งใจเรียนเฮาก็ต้องตั้งใจเรียนให้พ่อให้แม่เฮาภาคภูมิใจได้น้อง
ครับอาย
พ่อเว้าเรื่องพ่อขึ้นมาไอ้ก็คิดฮอดพ่อบ่รู้ว่าตอนนี้พ่อของเฮาสิเป็นตายรายดีจังใดเนาะน้อง
คือหอดยาน้ำเนาะอายเนาะ
ใครดี อ้ายทั้งสองน่ะยังหัวผู้ใดเป็นพ่อแต่ว่าผมนี่ตีบ่เคยเห็นหน้าอีพ่อจักเถื่อ
บ่ท่านเนี่ยหูจักว่าผู้ใดเป็นพ่อ
บ่ครับอ้ายอีแม่ก็บ่เคยบอกสู่ฟังจักเถื่อ
เอ้าปะวึงเป็นหยังคือบ่บอกลูกบัดเนี่ย
คือบ่บอกน้องเดี๋ยวนี้
แม่ครับ
จ้า
แม่นพ่อไปใส่แม่
โอ้ย
พ่อพลานพูดจังใดแม่
ก่อนข้ามเอ้ยขันถามเรื่องพอมาย่ำใดแม่หัวใจหักข้ามข้ามลง
คือวางสันละครับแม่
พ่อเจ้ามันบ่ธรรมดา
บ่ธรรมดาแบบใดไหมแม่
พ่อเจ้าเป็นด็อกเตอร์
ป้าดหมอได้นี่หมอปะครับแม่
หมา
เอา
อันเตอร์ชักสิว่าฮื้อหยุ่ยแม่ก็บ่มั่นใจแม่
อันอันเบ้าอยู่เนี่ยลูกหมาติดเดียวนี่
จ้าแม่สีหมาแม่ลูก
โอ้ แม่ครับถึงว่าพ่อสิเป็นหมาน่ะผมอยากให้หน้าพ่อได้ครับแม่ บอกว่าป่านเนี่ย พ่อสิซัดเซ่พะนี่จอด ไปกินขี้อยู่บ้านไหนล่ะแม่ มัมมี่
ก้อนแก้วแขวหมูตันพันหมูเตี้ยแม่แม่เอ้ย
ครับ
ลำพังพอเจ้าไปหากินขี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
เป็นห่วงเรื่องใดอีกแม่
แม่คิดน้ำหลายยันแต่พอเจ้าไปหาอะไรกัดไก่ตีเขา
เอา
เป็นว่อแล้วปะนี่
พระเจ้าเจ้าของเขามาเห็นเอายางสติกยิ่งตาพอเจ้าพ่อเจ้ากติตาบอดแล่นตำหัวตำห้าวไป
โอ้ยเนาะ ตะลุตนเนาะแม่เนาะไปน้ำหาพ่อปะ
จ้า
เอาละ
เอาไปทั่วที
เกิดเป็นลูกกำพร้า ถามหาพ่อบ่มีเห็นจักว่าเป็นลูกไส้ไผ่แม่บ่เคยนอจ้าเว้า
ลูกชายหมาเด้ล่ะ
ทั้งหมู่เขาก็ยันเยยมึงเกิดมาบ่มีพ่อ แม่ผมเอ๋ย
ไม่หยังล่ะลูกหมาเอ้ย
เหลือใจหลายเด้นอเกิดเป็นลูกกำพร้า บิดาเท้าไปยัวใส่ นอแม่เอ๋ย
โลกของเฮาหมุนเคลื่อนเดือนปีเปลี่ยนหลายพ่อสอ การเวลาบอกเคยลอเปลี่ยนไปบอกคงที จนมาถึงมือนี้สิบกว่าปีแต่พ้นผ่าน วาสนาออกจากบ้านบ่มีได้ข่าวเลย มันออกไปฉันบอกเคยเดือดหอนมีแต่มวลเถิงเป็นสุข ในหัวใจบ่มีทุกข์อยู่สบายบ่มีหอน แต่ว่าในตอนนี้มันกลับกันคนละอย่าง พกามาศนั่งเป็นตังตั้งแต่ลูกผู้ขาได้ลาโลกลวงนี้ ธุรกิจทุกมือนี้บ่มีผู้มาคอยหนุน การลงทุนทั้งหลายก็มาลายหายสิ้น มีแต่หนี้สินเพิ่มเมิดปัญญาเสีย ใจ ไปที่ฉันหลายๆเอาจำนองเพิ่นไว้บ่มีได้สิไทยคือ คิดไปหลายเป็นสื่นมันแน่นอังอยู่ในใจ พ่อปานฟ้า ลามลูก อยู่อ่างสวงของฉันนี้ จากสิหาวิธีแก่แนวใดมันสวง ฉันนี่ปานคนปวงดวงมาสวยคักแท้ หาคนแก่ซอยบ่มี พี่น้องเออ พี่น้อง นับตั้งแต่วาสนาได้ออกจากบ้านของฉันไป จากมือนั้นจนมาหอดมือนี้ ก็ได้สิบกว่าปีแล้ว ธุรกิจการลงทุนทุกมือนี้ ก็แย่ลงแย่ลงทุกวัน
คุณนาย
ตอนนี้ฉันเป็นหนี้ธนาคารหลาย จนบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจังใดแล้วน้ำ
ใจเย็นๆค่ะคุณนายค่ะปัญหาทุกอย่างย่อมมีทางออกเสมอค่ะคุณนาย
น้ำ
จ้า
เดียวนี่นะที่ลูกไผ่นะมันสิมาเป็นแม่เราเด้
เอาผู้ใดคะ
อ้าวกับพกามาศนั่นเด้
โอ้ยที่แหลกนกกับเข่าข่างมันอยู่แต่เอาไปเอามาจากไหนคนจะไหนมาเป็นตาสร้างกระดอกกระเดียเทศคุณนายขาคนประเภทนี้บ่เป็นตาให้กินเข่าห่วมผ้ากินป่าห่วมตอนเห็นย่างเห็นห้อยย่างออกก่อน หนูเพื่ออยากเต้นความพุนนะคะคุณนาย
นี่ละนี่ละน้ำ
นิสัยบ่ดี
เป็นทุกข์หลาย นี่รุดน่ะจังใด จังไปกล่าวโอนที่โอนทางให้อีมาดมันเหมิดเดี๋ยวนี้ไม่เห็นแม่กับน้องเลย
ที่หาร้อยหกร้อยไรโอนไปบ่ได้ติค่ะคุณนาย
แม่ละน้ำ
ตายห่า ว้าย
ญา ว่างหลายเทๆฮะ เกิดเป็นมือเป็นแม่นบ่สั่งอีหยังแท้ เว้าตายแต่กับเพื่อนลูกไผ่บับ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 แท้ฮะ มึงจงไม่ผู้ใดวังหนึ่งมึงจงไม่ไผ่ว่าออกหาเที่ยวกลางค่ำกลางคืนฮะ
มาด แม่บ่ได้จมให้ผู้ใดดอกลา แม่นอนบ่หลับเมิดคืนคิดฮอดอีหลุดลูก
ต่อแหละ กูจ่อฟังตั้งแต่โดนๆว่าพวกสูงสองคนเดาเว้าพื้นกู มึงไม่ต้องมาปากหวานก้นเปรี้ยวเลยอีเถ่าอีน้ำก็คือกัน
มาด แม่น่ะ คิดฮอดอีหลุด นอนบ่หลับเมิดคืน เดี๋ยวนี้นะแม่เป็นไข้หลายมือแล้ว หลา
เป็นหยัง
คันบ่พาแม่ไปหาหมอ ให้แม่ขอ
ขอหยัง
ขอยาแก้ปวดมากินนะนะไข้
ขอยาแก้ปวด
ขอเงินไปซื้อยานะคะ
มาบอกผิดตามกูแทงเงินไปซื้อยาวะนี่แม่
เอาเอาผิดตามจะไหนกับคุณปากกามา
เอาไปซื้อเนื้อเงินสิบดีก็มาซื้อยาให้อีห้านี่กินตี มึงอยากได้ยาเป็นบ่ มึงเอาบคอลีดอนน้ำเสียมฮะ เอาวะ
มา
ซ้ำออยนะมึงนี่เนาะ ขนาดว่าไข่ขนาดว่าป่วยได้นี่ย่างไปทางไหนเบ้าพื้นกูเบิดเอาโลดคุ้มเนี้ยไปกะเบ้าไปคุ้มใต้กะเบ้าพื้นกู
เพื่อนถาม
นี่ มึงสั่งกูหลายเตะฮะ มึงบ่พอใจกูหลาย คันมึงบ่พอใจกู มึงก็ไปที่ล่ะ ลงจากเฮือนจากซ่านกูไปมึงสิมาย่อยมันขวางหูขวางตากูเฮ็ดหยังฮะ ลูกไส้มึงก็ตายไปแล้วไป พากันหนีจากเครื่องจากซานกูมาต้องมาอยู่นี่ไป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 
คุณนายคะเอาเป็นว่าดิฉันจะประกาศอะไรเจ้าของเฮี้ยนหนีมาเดียว
อีมาด
ไม่หยัง
อีพีบ้า
โอ้มึงว่าผู้ใดฮะมึงว่าผู้ใด
กูแหงมึงไม่แหงอยู่สิมันสุกกูอย่าง
ตายรถตายมันแล้วรถไปหยังล่ะ
มาดอีมาดอีมาด มึงจังได จะมากาอะไรกูลงเฮียนของกู
ยังใดกูสิบอกกล้าฮะ
อันนี้มันสมบัติของกูมึงจะมีสิทธิ์อีหยังเหรอ
<laughs> อีเถา แม่นมึงโง่หรือว่ามึงแก่งโง่กันแน่ฮะ มึงก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าลูกชายของมึงน่ะเป็นคนยกทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่างให้กูไปแล้ว พร้อมบ้านหลังนี้อีกต่างหาก มันดีปันใดแล้วที่กูให้ย่อมให้พวกสูน่ะย่อมสุขหัวนอนอยู่นี่ คันมึงรู้จังซี่แล้วมึงก็ไป ไปจากเคลื่อนจากซ่านกูไปเลยก่อนกูจะเอาคนงานน่ะมาลุ่มกระเทือมึงไปไป
อีมัน กูบ่ไป เป็นตายไล่ดีจังไหนกูก็บ่ไป
เอาเลยค่ะคุณนาย
กูสิอยู่นี่มึงเสียหยังกู
หยุดได้ไงหยุดเดี๋ยวนี้โซทักดีบ่ปังว่า
อัดโท ภาษา
นี่เขาดงเขาป่าสีมาจากก้าวอ่อนวอนหามองสร้างบ่อนี้
ไว้นี่หายแตก
บอกให้ฟังยังกาวสีโซตั้งแต่ทั้งดัน แล้วพลังอีภากา นี่แม่ใจกูสูญแล้วกูสูญแล้วมือนี่
ศูนย์แล้วมึงสิเฮ็ดหยัง กู
เฮ็ดหยังวะติมึงมานี่เลยมานี่มานี่มึงจะจะได้กับกูฮะมึงจะจะได้กับกูบอกมานี่ดีด้วย
อีมาดมึงเป็นบ้า
เป็นบ้ายัง
มึงต้องอะไรกูหนีกูบ่หนี
มึงมาไปแท้เป็นบ่
กูบ่หนี
มึงอยากเจอกับกูเป็นบ่
คุณเอ๋
ยุดนี้พระกามาศ เป็นอย่างเธอมาทำลายแม่ฉันแบบนี้ฮะ แม่ฉันนี่ดีกับเธอทุกอย่างทรัพย์สมบัติแม่ฉันก็ยกให้เธอ เดี๋ยวเธอมาทำลายแม่ฉันแบบนี้เหรอฮะ
โอ้ เก่งหลายตีน้อยๆนี่
แม่จ๋าเจ็บตรงไหนนะแม่
นี่ น้องนุชบุษบา พวกมึงสองคนมากก็ดีแล้ว กูจะไม่ได้เสียเวลาเวลาอะไรพวกมึงหลายหรอกไป คันมึงมาพร้อมหน้าพร้อมตาอีน้ำก็คือกัน
ไม่หยัง
พาแม่มึงไป ลงจากเครื่องจากซ่านกูไปเดี๋ยวนี้ ก่อนกูสิโมโหกันนี่ไปพากันไปไปไปเลยไป
อีมาดอีมาด อีห่าตำหีมึง
เอาเลยค่ะคุณนาย
เอาอีห่านี่แม่
มึงจะให้กูไปแม่มึงยังไง
เป็นหยังมึงก็สิมาไป ฮะ
เงินกูกับบ่มีจักบาท มึงจะให้กูไปอยู่ใส่
มาบอกเป็นแต่เล็ดโตนมันแทงเงินมันบ่มีจากบาทมาสั่น กูสิบอกให้มึงเอาบุญก็ได้ ขั้นเงินมึงบ่มีอีหลีไป อีน้ำ พาแม่มึงลงไปขอเอาน้ำพีน้ำนองพุ่นไป ยุนนาเวทีผุนท่าเพิ่นเล็ดโตนท่าเพิ่นต้องสารสูท่าเพิ่นส่งค่ารถแล้วก็ส่งค่ายาสูไป
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ใส่ละ
เอาไปทั่วทีบทั่วแดดแท้อีผักกามาก
เอาอุปกรณ์ไหมมันดู
แม่
มา
คุณนายขา
เอาสินี้เจอเงินอีหลีติแม่
เนี่ย เอาไปขอเอาน้ำพีน้ำนองมึงไป ลงไป
อีมาด
ไปเดี๋ยวนี้
มึงก็บอกไปทั่วเนาะ
เป็นหยังฮะมันลงไปยากกว่านั้นติมันแต่จะลงไปไปลงไปไหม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 ลงไป
อย่าเห็นแล้ว อย่าเห็น
อีหากินหัวมึง
พาเมียมึงลงไป
ผู้ใดก็เจียวให้กูย้อน
ไปขอเอา
บอกแม่มคือคุยกี่ลายไอ้ พี่น้อง พวกเจ้าคือข่อยจะคนบ่ ขั้นบ่ท่านในไกลสิตาย อย่าฝ่าไปยกสมบัติให้ลูกไอ้เต่าเด้อ
มึงจมหยังเหรอมึงจมหยัง ฮะมึงเสียวบ่คอนน่ะ
มันจะเป็นคือข่อย
คุณนาย
สงสารตัวแม่
เขาเสียเลตนคุณนายบ่ล่ะฉากหนึ่งฉากสองคุณนายมาสัวได้ใจเท้
ก็ยังวานตัว
แม่จ๋า
เฝ้าขอแล้วก็เฝ้าหนี
พี่น้องเอ้ย
ใส่พี่น้องมึงมีบ่มึงเอินหาพี่น้องอ่ะฮะ
เพิ่นว่ากรรมตามกล น้ำหอยทุกบาทงาม การกระทำต่างๆเทพเทวาเพิ่นหู แม่นปิดไว้กะบ่ฟัง ตัวฉันเคยพลาดพังข้างก่อนได้ทำผิด ดวงชะตาชีวิต ที่เพิ่นว่า มาถึง แล้ว
เขาไล่ทุกฉันหนี
บ่มีแนวเอาคืนใด
อีหนายังไงยืนอยู่หัน
ให้ทำกรรมแนวใด
แม่นหยัง ฮะ
กรรมนั่นต้องน้ำลาย
ผู้ใดมีปัญหากับกู
อีคำลา
พี่น้องเอ๋ยบ่ต้องไปเบิ่งใส่ เบิ่งฉันใน มือนี้ เว้นกรรมนั่นได้แล่นตาม มันถึงยามของฉันแล้วจำต้องเป็น ไปตามว่า โอ้ยมรดกต่างๆ ทรัพย์สินมีมากล้นมันเมิดสิ้นแล้วทุกอ่าน เช็ดน้ำตาแล้วอดกันหันหลังอวยแล้วลานี ถึงชีวิตสิจนดาว ดีกว่าทุกข์ ให้คน ยำ
ส่งขารถมูฉันในคำลา
สิ่งฉันทำฉันต้องสู้ ชะตากรรมที่สร้างโก โอ้ย มาเหลือใจได้พอ
แม่
ฉัน ลงกล ล
คุณนาย
ูกสะใภ
คุณนาย้ขา ไปทางบ้านหักบ่อยค่ะรถเพนเลยเลยมาค่ะคุณนาย
ก็เลยได้ เป็นห่าง
อีหนาไงไงอะไรทุกฉันหนีจากเฮียน
มึงอย่าตอกย้ำกูหลาย กูรู้อยู่ดอกว่ากูนายไงนั่น
พี่น้องเอ๋ย
ยาลาม ปกิดพ่อย่ามเจ้าของสัวอะไรลูกไผ่นี้
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ขอบคุณเฮียจอยค่ะ
ไปละ
ไปญาติเอามัน
ไป
ไป
เฮียอันไปใส่เฮียอัน
ใส่เบิ้งมันได้หลายไปได้ไปเบิ้งดู
ยิ้มหัด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มึงไม่ต้องมาไล่กูหนีหรอก
เป็นหยัง
กูหนีแต่ละมือนี้
หนีก็เฝ้าหนีไปเลย ไป
ก่อนกูสิหนี กูจะขอสาบแสงมึง
มึงสิแซงอีหยังกู
ให้มึงจิบหายไปบ่ อยากให้มึงมีความสุข สิ่งที่มึงทำกับกูครั้งนี้ให้มึงขึ้นตอบสนองมึงลอยเท่าพัดเท่าอีห่าผีเยี่ยว
กูจะเอางานจะมาจะมา เอากูด่ากูก็ได้อยู่ตอนนี้แม่
ไปแท้
ไปแม่
พวกกูไปแท้
ไปเลย
แต่ก่อนกูสิไปกูขอด่ามึงเจ็บเจ็บแสบแสบขั้นขั้นในถอว่าสั้นถอไป
มึงสิด่าอีหยังกูอีกมึงอย่าลืมด่าว่ามึงคนหนองบัวน้ำกู
กะสร้างกูอยู่อำเภอเมืองมึงอยู่สีบุญเรื่อง
เอาหนองบัวบ่บัดนี้
น้องบัว
เออ ได้หยังมามา
อีผกามาศ
เออ
อีห้าหีเหล็กหีไหลหีไฟมาไล่กัน อีสะบันหันแหลก อีเหคุกเหคอกอีบอกนอนสอนยาก อีภาคต่ำมึง
โอ้ยกูสิด่ามันแสบๆซะบ่เหรอ
เอาด่ากูแม่ด่ากูแม่
อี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 บักพริกเข้าตามึงเหรอ
บ่เจ็บ
สมศูนย์เดี๋ยว
พระกามาศ
ค่ะพี่
พี่บ่คิดเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะง่ายได้ได้ถึงขนาดนี้บ่ต้องวิตกกังวลน้ำบาปน้ำเวรตอนนี้ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของพระกามาศแล้ว
แม่นละพี่
ทรัพย์สมบัติบ่ต้องเก็บไว้มันเป็นภาระขายทิมเอาเงินมาใส่อย่างเดียว
ขายที่ติดทางดำนะก็สิขายคือกัน
ถูกต้องเมื่อนี้ไปกินเหล้าให้มันเมาเมา
ไปฉลอง
บักไหนบ่หักกูสิเทอาบมันเลย
โอ้ไปน้ำกันบ่นี่ไปน้ำกันบ่เฮ้ย ไปน้ำกันเย็นบ่
หลังจากที่กินเหล้าเมาเมาแล้วผีสิพาเจ้าขึ้นไปบ้านของพี่ไปทำความรู้จักกับปู
พี่มนาดพอดีเลยค่ะผักกามาดก็อยากรู้จักมาที่พ่อปู่อยู่พอดีเลยค่ะ
ไปฉะนั้นเขาไปเลยมาแบงค์ไปพากูไปโฟกพระนครซะก่อน
แนวว่าเป็นคนใส
โอ้ยหาทางเอ้ย เลยแห้งตั้งใจฟัง
ยังอีก
ล่ำตีบทมันแตกแน่พี่น้องพ้นถาฟังล่ำนั่นน่ะ
ลำจังไดขัน
ล่ำให้ให้มาน้ำให้ให้มึงล่ำบานหาแมงอย่างอันน้ำบทพระเอกเขา
ลำกูเบิ่งกันนะ
แนวว่าเป็นคนใส่คุณน่ะ
ลำยังสี่ติ
เออ
แนวเป็นคนใส กูนี่บ่พอใจว่ามึงนั่นเป็นใดแน่
มึงเอาอีหลีติแบงน่าหามเลย
โหดพ่อบ่บัด
ทั้งเพศเต๋อ มึงล่ำคือเก่ามึงละกูว่า ล่ำมือเก่าละเออ
อันคำจาเพื่อเพ บ่เคยมีให้ซ้ำหาแนวใส่แต่อย่างเดียว โลกมนุษย์มันคดเคี้ยวบ่แตกต่างกับใจคนไผมีเงินคำกองเฮ็ดหยังก็ดีล้วน ส่วนคนจนบ่มีนาบ่มีสิทธิ์เอ่ยว่าจาบ่มีค่าหยังจากอย่าง เฮ็ดหยังไปก็ตามสร้างเขาเป็นนายบ่รับรู้ บ่สนเรื่องแม่นเรื่องเฮา พ่อแม่เอ่ย
รุ่งที่บาลาตีคอนไก่กระตากก้อยคอนเดี๋ยวนี้ไก่สว่าง โอ้ยบทละครต่างๆไก่สิจบครบถ้วนจวนจอดอกปอมา เสียทวินใกล้สิบา คิดน้ำแต่ลูกชายทนถึงลูกต้นหลานสายพ่อแม่มันบ่แค่ซ้ำลูกของผมมันทำได้ สร้างบ่กลัวบาปกรรมไล โอ้ยเดโนสิ่งบดีมูนันคือหันกาเหตุทำ เตือนโทษไอ้ผัดแห่งซ้ำซ้ำเฮาอยู่ให้มันเหลืองป้านเติมเพิงให้มันลุกแห่งลำนอไปเรื่อย ป้านดึงเฟือยให้น้ำยุงคือสาวใหม่ในกระบุงมันสิยุ่งกันไปได้ และจากสิทับแนวใดคอยดิ้วอุกอังหาย จากตายเด ให้สู่อังเวนเด โน ใน ยามนี้ อยู่นี้อุกอังเอาเด่นอังนั้นพอแห้ง ตกจำแรงในนอนคิดห่วงน้ำปัญหาบาน โอ้ยพี่น้อง ทวินคือกลุ่มใจน้ำลูกชายทั้งสองแท้ กินแต่เหล่าเมาแต่ยา ทวินเข้าไปในบ้านเทบ้านเบาพื้นเบาขวัญว่าลูกชายของทวินนี่ไปหาเรื่องหาเล่า แต่ละมือละวันนี่ ควงผู้ยิ่งมากบ่ซ้ำหนามานอนอยู่บ้าน ขั้นทวินสิเว้า กยานลูกว่าเฮานี่เป็นหายซะจากเศษจังไหนโอ้ยมากลุ่มใจแท้เนาะเนาะเนาะ
ไก่หอดไปเดี๋ยวนี้ไก่หอดไปนะหมาก เออ โอ้ยมึงมาเมาคักแกเดี๋ยวนี้ไปยังหอดละไป
เอ้ย ลูกเพ่ กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาข่าววินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่กทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลงอาร์ตคอชอบเพลงคาราบาว แต่งตัวเป็นเด็กแนว
เดียวเดียวก็ออกลายดำเด้า จะจอกก็ก็อดใจเบาๆเบื่อแล้วคายาเบาจากจมูกเดินเลาะ เออเออ
โอ้ยเมาสกปรกแท้ว่าบักสันดานนี่ไหม
มาแล้วลูกไส้หัวเขียวหัวแหวนคอย
เฮ้ย มึงว่ากูอัจฉริยะบ่
ยะยังวะ
เอาอย่าตัวเพลงเดียวกูร้องหาเสียงกูนะ
ว่าเป็นสีแตกเนาะมึง
มึงว่าจักบ่ว่ากูนี่ละลูกพี่บักอะตอมบังหัน
อะ
ไอ้หนุ่มอุบลมันว่า
เตะ สะพอเสียงอยากไปขี้หันหันคือกันล่ะแม่
บักเพชรน้ำแบนโอ้
น้ำมาเลยน้ำมา
บักเพชรน้ำหมาก
ครับ
มึงเอาจมูกดมมึงนู่หอดเฮี้ยนกูไป
ห้องเบล
ขันหอดเฮี้ยนกูแล้วมึง ไผปล่อยหมูปล่อยหมามาเห่ามาหอนอยู่เฮี้ยนกู
ห้องเลย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่